คนอย่างพวกแกเนี่ย กินแค่เนี้ยก็หรูแล้ว
พี่เป็นอะไรหรือเปล่า
เออ ฉันรู้สึกแปลกๆอะพี่
ทำไมเหรอหนาวเหรอเอาผ้าไปห่มไหมเดี๋ยวคลุมให้
เออ เออ ไม่ใช่แบบนะไม่ใช่แบบนะคือฉันคิดว่า ร้านเนี้ย มาหรูป่ะพี่ฮะ พี่ฮะ เราไปกินร้านอื่นกันนะ แล้วก็ร้านเนี้ยอาหารก็น่าจะแพงน่าดูด้วย อืม
ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย วันเนี้ยก็เป็นวันเกิดพิมพ์ทั้งทีนะ
แต่ว่า
อืม อย่าคิดมากสิที่รัก ไหนนะลองยิ้มให้ดูหน่อยสิ ยิ้ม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 
ยิ้มก็ได้ อะไรของครูเนี่ย วางดีๆไม่ได้หรือไงคะ
ช้าก็ว่าปกติขอช้าแบบเนี้ยนี่ ตกใจไปเองหรือเปล่ายะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ขอตัวนะ ขอตัวนะ
อะไรของคะเนี่ย
ไม่เป็นไรจ้ะ ช่างมาเถอะพิมพ์ ไม่เป็นไรนะ มามากินข้าวกันดีกว่า เออทำไมมีแต่น้ำแบบเนี้ย พี่ดูสิ
น่าสิ หรือเป็นเพราะว่า เราแต่ตัวแบบนี้เขาก็เลย
ไม่หรอกพี่ พี่อย่าคิดมากนะ พี่ว่าเขาอาจจะหยิบชาผิดมาก็ได้เดี๋ยวพี่ลองถามพนักงานดูก่อน อ่ะพี่คะพี่คะ
ได้แล้วค่ะคุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าต้องการอะไรเนี่ยเรียกได้เลยนะคะ
เออพี่คะพี่ครับ ขอโทษนะฮะ ทำไมโต๊ะยาของโต๊ะเรากับ โต๊ะของลูกค้าท่านนั้น ถึงไม่เหมือนกันนะครับโต๊ะนั้นทำไมมีเนื้อสัตว์กับ ผักเยอะเต็มไปหมดเลยทำไมของผมไม่มีอะครับ ทั้งๆที่สั่งเหมือนกันแท้ๆ
เฮ้ย นี่ ฉันจะบอกอะไรให้นะ คนอย่างพวกแกเนี่ยได้แค่เนี้ยก็หรูแล้ว คืนถ้าเกิดแกได้ผักกับเนื้อสัตว์ไปเนี่ยฉันกลัวว่าแกสองคนเนี่ยจะแยกไม่ออกไงว่าอันไหนเนื้อสัตว์อันไหนผัก
ทำไมต้องพูดแบบนี้กับพวกเราด้วย เราเมื่อกี้แล้วก็จ่ายเงินได้มาขอครูกินฟรีๆ
จ่ายเงินงั้นเหรอฉันไม่เชื่อหรอก ดูจากสภาพพวกแกสองคนแล้ว ในตัวเนี่ย มีถึง100หรือเปล่าก็ไม่รู้เลย
นี่คุณปฏิบัติกับลูกค้าแบบนี้เหรอ
ใช่ ลูกค้าโต๊ะอื่นเนี่ยฉันปฏิบัติดีทุกคนแหละยกเว้นพวกแกสองคน
นี่ฉันไม่คิดเลยนะว่าคุณจะเป็นโคแบบนี้อ่ะ
ฉันจะเป็นยังไงมันก็เรื่องของฉันถ้าพวกแกสองคนไม่พอใจเนี่ยออกไปสิ ออกไปเลยออกไปสินั่งอยู่ทำไมออกไปดิ
อย่า ไป
ชิ ไปซะได้ก็ดี
ไม่เป็นไรนะพิมพ์เดี๋ยวพี่ว่าเราไปหาร้านอื่นกินกันดีกว่า
ไม่เป็นไรหรอกพี่อา พี่กลัวว่า ถ้าเราไปร้านอื่นเราก็จะเจอแบบเดิมอีกอ่ะ
ไม่หรอกนะพี่อย่าคิดมากไปเลยพี่ว่าร้านอื่นคงไม่เป็นเหมือนร้านนั้นหรอก
อย่าดีกว่าพี่อา กลับไปกินข้าวที่บ้านกันนะ
แต่ วันนี้เป็นวันเกิดพิมพ์นะ พี่อยากให้วันนี้เป็นวันที่พิมพ์มีความสุขที่สุดเลย
พี่อา แค่ทุกวันนี้พี่มีพี่อาพี่ก็มีความสุขที่สุดแล้ว
โอ้โห
โห พี่อาพี่อาดูป้าคนนั้นสิ ดูรวยมากเลยเนาะ โห
ช่วยด้วย
พี่อา จอ พี่อาจอ
ช่วยด้วยโจรขโมยกระเป๋าใครก็ได้ช่วยฉันทีช่วยด้วย
พี่อาเขาวิ่งมาแล้วพี่อาทำยังไงพี่อา
ช่วยด้วยโจรขโมยกระเป๋าใครก็ได้ช่วยฉันทีช่วยด้วย
บ้าเอ้ย
พี่อา
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยโจรขโมยกระเป๋าช่วยด้วย
อะไร
เป็นไรไหม
ไม่โดนจ้ะ
ป้า
ช่วยด้วยโจรมันขโมยกระเป๋าป้าไป
นี่กระเป๋าของครูค่ะ
ขอบใจมากนะหนู พวกหนูเป็นอะไรกันหรือเปล่าบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
อ๋อ พ่อหนูไม่เป็นอะไรละค่ะ
ป้าขอบใจพวกหนูอีกครั้งนะว่าแต่พวกหนูมีอะไรให้ป้าช่วยไหม
เออ
ไม่มีจ้ะ
เอาอย่างนี้ไหม ป้าเลี้ยงข้าวพวกหนูเพื่อเป็นการตอบแทนที่พวกหนูช่วยเอากระเป๋ามาจากพวกโจรให้ป้า
เออ พวกหนูช่วยไม่ได้ต้องการสิ่งตอบแทนจากป้าเลยนะจ๊ะ
ใช่ใช่ครับป้าอีกอย่างพวกเราเกรงใจด้วยอะครับ
ไม่ต้องเกรงใจ มาป้าอยากตอบแทนไปไปไปเลยไปป้าเลี้ยงเอง
ก็ได้ค่ะ
ไป
เออป้าพี่อา
ถึงแล้วร้านนี้แหละ
ร้านนี้เหรอคะป้า เออ มาจะดีเหรอคะ
ทำไมล่ะ พวกเธอมีอะไรเหรอ อ้าวทำไมล่ะ ร้านนี้อาหารอร่อยนะ พวกเธอมีอะไรเหรอเล่าให้ป้าฟังได้นะ
เออ คือ ก่อนที่ผู้ช้าจะมาเจอป้า ผู้ช้าเจอ
มามากินข้าวกันดีกว่า เออทำไมมีแต่น้ำแบบเนี้ย พี่ดูสิ
น่าสิ หรือเป็นเพราะว่า
เอาเป็นว่า พวกเธอสองคนน่ะไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวเรื่องนี้ฉันจัดการให้เอง
สวัสดีค่ะคุณดา วันนี้นึกยังไงเหรอคะ ถึงมาที่ร้านได้อะค่ะ
ทำไมฉันจะมาร้านฉันน่ะฉันต้องรายงานเธอด้วยเหรอ
อืมไม่ใช่แบบนั้นค่ะคุณดา เออแล้วสองคนเนี้ยทำไมถึงมากับคุณดาได้อะคะ
ทำไม คนพวกนี้จะมากับฉันไม่ได้ และคนสองคนเนี่ยก็ช่วยฉันจากโจรที่วิ่งราวกระเป๋าฉัน ฉันก็เลยจะตอบแทนเขา พาเขามาเลี้ยงอาหารที่ร้านของฉัน
ร้านอาหารนี้เป็นร้านของครูป้าเหรอคะ
ใช่ ร้านอาหารนี้เป็นร้านของป้าเอง และป้าก็ไม่ชอบที่มีพนักงานบางคนน่ะ เลือกปฏิบัติกับลูกค้าไม่ดี
คุณดาพูดเรื่องอะไรอะคะ ฉันไม่เข้าใจอะค่ะ
ไม่เข้าใจเหรอ ต้องมีหลักฐานใช่ไหมถึงจะเข้าใจ นี่
เออ คุณดาคะ คุณดากำลังเข้าใจผิดนะคะ ความจริงแล้วคือว่า
พอและแอน เธอไม่ต้องแก้ตัวอะไรทั้งนั้น เธอคิดว่าหลักฐานชัดเจนขนาดเนี้ย ฉันจะทำยังไงกับเธอดี
คุณดาคะ ฉันขอโทษค่ะ ฉันสัญญานะคะว่าฉันจะไม่ทำเรื่องแบบนี้อีกแล้วนะคะ คุณดา
จะไม่มีครั้งต่อไปอีกแล้ว ฉันขอไล่เธอออก
อะไรนะคะ คุณดา เรื่องแค่นี้เองอะถึงกับต้องไล่ออกเลยเหรอคะ
ฉันไล่เธอออก ก็เพราะเธอเลือกปฏิบัติไงล่ะ และถ้าต่อไปน่ะ มีคนแบบสองคนเนี่ยเข้ามาอีกอ่ะ แล้วเธอไล่เขาไปอีกอ่ะ แบบเนี้ยร้านฉันมันจะไม่เจ๊งเหรอ
คุณดาคะ ฉันสัญญานะคะ ว่าฉันจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วอะค่ะ คุณดาอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ นะคะ
เธอจะออกไปดีๆ หรือจะให้ฉันเรียกตำรวจ
ออกก็ได้วะ
คุณป้า ทาแบบนี้จะดีเหรอคะ
ดีสิจ๊ะ ถ้าเขายังอยู่น่ะ ร้านป้าน่ะอาจจะเจ๊งได้ เออ ป้าขอถามหน่อยสิ พวกเธอสองคนเนี่ยทำงานที่ไหนกันเหรอจ๊ะ
พวกเราสองคนกำลังหางานทำอยู่ค่ะ พอดี ที่งานก่อสร้าง เขาเพิ่งเลิกจ้างพวกเราไปครับ
ถ้าพวกเธอสองคนน่ะ ยังหางานทำไม่ได้น่ะ พวกเธอสองคนน่ะ สนใจมาเป็นพนักงานที่ร้านป้าไหม เพราะตอนเนี้ยร้านป้าน่ะ ขาดพนักงานอยู่
ท้าค่ะท้าค่ะ ขอบคุณคุณป้าจริงๆเลยนะคะ พี่อาเราได้งานทาแล้ว
พี่ดีใจด้วยนะ
คุณป้าคะ คุณป้ารู้ไหมว่านี่เป็นของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดของหนูเลยนะคะ
วันเกิดของเธองั้นเหรอ งั้นก็สุขสันต์วันเกิดนะ ขอให้เธอมีความสุขมากๆ เอาเธอจะกินอะไรเธอสั่งเลย เดี๋ยวป้าเลี้ยงเอง
อ๋อพี่อา ขอบคุณค่ะป้า
กินให้เต็มที่นะ ถือว่าป้าเลี้ยงฉลองวันเกิดให้เธอ
ขอบคุณนะคะป้า พี่อา มีแต่ของน่ากินเท่านั้นเลย เดี๋ยวตักให้นะ ได้เลยอันหนูตักให้
เบ
ครับคุณมิว
เป็นอะไรของนายเนี่ยตกใจอะไรขนาดนั้น
ครับครับอะไรนะครับ
อ้าว เนื้อหมูชิ้นใหญ่ใกล้หมดแล้วนี่เดี๋ยวนายไปเอาในตู้แช่เนี่ยมาวางขายเพิ่มนะ
อะไรนะครับ
ฉันบอกว่าให้ไปเอาเนื้อหมูชิ้นใหญ่เนี่ยมาวางขายเพิ่ม
ครับตอนนี้เลยเหรอครับเอ้ยแล้วใครเฝ้าหน้าร้านล่ะครับคุณบิว
เดี๋ยวฉันเฝ้าเองไปเอามาได้แล้วไป เอ้าไปสิเบ
ครับครับครับคุณบิว
เป็นอะไรของเขาวะท่าทางแปลกๆ
แม่ค้าจ๊ะ หมูชิ้นนั้นเท่าไหร่เหรอจ๊ะ
อ๋อ ชิ้นนี้เหรอคะถ้าทั้งชิ้นเนี่ยฉันคิด500 บาทค่ะ
เอาทั้งชิ้นเลยจ้ะ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวฉันใส่ถุงให้นะคะ
ไม่ต้องจ้ะเอามาทั้งชิ้นเลยไม่ต้องใส่ถุง
คุณลูกค้าคะมันจะดีเหรอคะถือไปแบบนี้เหรอคะ
ดีจ้ะ เอามาทั้งชิ้นเลย
ค่ะ นี่ค่ะ วันนี้วันอะไรวะเจอแต่คนแปลกๆ
เฮ้ยเนื้อหมู
อะไรอะเบ
ก็ไอเนื้อหมูที่แขวนอยู่ตรงนี้ครับมันหายไปไหนแล้วอะ
อ๋อฉันเพิ่งขายให้ลูกค้าไปตะเกีย
ฮะขายไปแล้วขายให้ใครครับแล้วลูกค้าวิ่งไปทางไหนแล้วอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ตกใจอะไรขนาดนั้นเนี่ยฉันแค่ขายเนื้อหมูเบงนะ
ผมถามว่าลูกค้าคนนั้นเขาวิ่งไปทางไหนครับ
เดินไปทางนั้นอะเฮ้ย เบ นายจะไปไหนเนี่ย เฮ้ยอะไรอีกวะ คน
โชคดีอะไรขนาดนี้วะอยู่ดีๆก็มีโชคหล่นทับ
นี่คุณ หยุดเดี๋ยวนี้นะเอาเนื้อหมูผมคืนมาเดี๋ยวนี้เลย
นี่มันของฉันฉันซื้อมาแล้วนะ
โอ้ยงั้นผมคืนเงินให้เลยอะ
ไม่ฉันไม่เอาเงินฉันจะเอาหมูชิ้นนี้เท่านั้นไป
โอ้ยผมขอซื้อต่อผมให้เลย 2,000 นะ
ไม่เอาฉันไม่เอาเงินฉันจะเอาหมูชิ้นนี้ไง
โอ้ยไม่ได้หมูชิ้นนี้มันต้องเป็นของผมเท่านั้น
ของฉันก็ฉันซื้อมาแล้วไงไป
โอ้ยไม่ไป
ไป
ไม่ไปไอ้
ไป ไปยังไงเรา
โอ้ยบอกไม่ไปยังไงแล้วปล่อย
ก็ฉันเอาคืนมา
ไอ้ไอ้
อย่าหยิบนะ
ไอ้ปล่อยผมไม่มีทางให้คุณเนี่ยได้เนื้อหมูก้อนนี้ไปเด็ดขาด
ไม่ฉันมันของฉัน
ไอ้คุณนั่นแหละ
ของฉัน
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไอ้
เอามา
ถอยออกไป ไอ้
อย่าหยิบนะ
มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าครับ
ป่าครับ
คุณแน่ใจนะครับ
แน่ใจครับคือ เราสองคนเป็นผัวเมียกันครับ
ค่ะใช่ค่ะ เป็นแฟนกันค่ะ
งั้นก็แล้วไปครับ ผมไม่กลัวละ
ค่ะ
คือเดี๋ยวมันเลอะมือครับ
ค่ะเอาไว้อย่างนี้แหละค่ะ
คือจะเอาไปตุ๋นนะครับ ตุ๋น
ถ้างั้นผมขอตัวนะครับ
ได้ค่ะเชิญค่ะ ไม่เอามานี่
เอ้ยเอาคืนมานะเว้ยเฮ้
ของฉันก็บอกว่าของฉันไงเราไป
ยเอาคืนมาไง
ไป
ไอ้
โอ้ยไป
ทอง
ไอ้
ไป
ก็บอกให้ปล่อยตอนแรกก็ปล่อย
บอกให้
คุณ นี่มันทองนี่ครับ
ใช่ค่ะนี่ทองของฉันเอง
ใช่ครับ อันนี้ของผมเองครับ
นี่พวกคุณพกทองออกมาข้างนอกเยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ
ค่ะ
เอ้า เบอยู่นี่นี่เอง แล้ว นี่อะไรเนี่ยจู่ๆเนี่ยนายก็วิ่งออกมาจากร้าน แล้วนายมายุ่งอะไรกับลูกค้าเขาเนี่ยไปกลับไปช่วยฉันขายหมูเดี๋ยวนี้เลยเร็ว
โทษนะครับ เมื่อกี้เนี่ยคุณบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นลูกค้ามันหมายความว่าไงครับ
อ๋อก็ผู้หญิงคนนี้ค่ะเขาเพิ่งไปซื้อเนื้อหมูที่ร้านของฉันมาค่ะ
แล้วผู้ชายคนนี้ล่ะครับ
<laughs> ผู้ชายคนนี้เขาเป็นลูกจ้างที่ฉันจ้างมาเฝ้าร้านของฉันนะคะ
อ้าวในสองคนนี้บอกว่าเป็นผัวเมียกัน มันหมายความว่าไงครับ
คือฉันขอตัวก่อนนะคะพอดีว่าฉันรีบ
เดี๋ยวก่อนคุณจะรีบไปไหนคุยกันให้รู้เรื่องก่อนไหนจะเรื่องทองอีกเนี่ยสรุปทองเนี่ยเป็นของพวกคุณใช่ไหมเนี่ย
ทองอะไรเหรอคะคุณตำรวจ
นี่ไงครับทองที่สองคนนี้บอกว่าเป็นเจ้าของ
เฮ้ย นี่มันทองของฉันทั้งหมดเลยนี่คะ
แม่ค้าจ๋าซื้อหมูหน่อยจ้ะ
ได้จ้า
เจ๊เรียบร้อยแล้วนะ
อันไหนจ๊ะ
ไส้หมูไข่ไงคะ
ขอบคุณนะคะ เบ
ครับครับคุณบิว
เดี๋ยวฉันจะออกไปข้างนอกนะยังไงเนี่ยฉันฝากร้านด้วยแล้วก็ไปเอาพวกเนื้อหมูมาวางเพิ่มด้วยล่ะ
อ๋อได้ครับ
น้ำพักน้ำแรงของฉันเลยนะเนี่ย นี่ทองมันมาอยู่ที่พวกเธอสองคนได้ยังไง หมายความว่ายังไงเบ
คือว่า
อ๋อ แบบนี้นี่เองนายถึงได้วิ่งตามเนื้อหมูมาเพราะว่านายขโมยทองของฉันแล้วก็เอามันซ่อนไว้ในเนื้อหมูใช่ไหม
คือผม
ฉันถามว่าใช่ไหม
โธ่เจ๊วางทองสเปะสปาแบบนี้เนี่ยใครเห็นเขาก็อยากได้อยากขโมยกันทั้งนั้นแหละเจ๊
ก็เพราะว่าฉันไว้ใจนายไงฉันให้งานนายให้เงินนายฉันก็คิดว่านายเนี่ยจะซื่อสัตย์แล้วก็ไม่ทำแบบนี้คนเราอะถ้ามันมีจิตสำนึกต่อให้ของมันวางอยู่ข้างหน้ามันก็ไม่ขโมยหรอก
คุณคะฉันไม่รู้เรื่องนะคะฉันไม่เกี่ยว ผู้ชายคนนี้ต่างหากค่ะที่เป็นขโมย
โกหกนี่คุณคิดว่าผมไม่รู้เหรอว่าคุณก็เห็นทองในนี้คนบ้าอะไรซื้อเนื้อหมูชิ้นเริ่มเทิมไม่ยอมใส่ถุงรีบเลยขนาดนั้นนะฮะ
โอ๊ยก็ฉัน
โอ๊ยพอกันทั้งคู่นั่นแหละค่ะอีกคนนึงก็หัวขโมยอีกคนก็ไม่ซื่อสัตย์ส่วนคุณอะนะถึงคุณเนี่ยจะไม่ใช่หัวขโมยแต่อะไรที่มันไม่ใช่ของของตัวเองเนี่ยก็ไม่ควรอยากได้จนลืมผิดชอบชั่วดีแบบนี้นะคะความซื่อสัตย์เนี่ยรู้จักบ้างไหมคะ คุณตำรวจคะเอาตัวสองคนนี้ไปเลยค่ะ
คุณตำรวจคะฉันไม่เกี่ยวนะคะและฉันไม่ได้ผิดด้วยอะ
เจ๊หาเรื่องแบบนี้เลยนะครับเรื่องแบบนี้ปล่อยไปดีกว่านะครับเล็กๆน้อยๆเอง
คุณตำรวจคะ เอาตัวมันไปโรงพักได้เลยค่ะ
โอ้เจ๊บิว
คุณตำรวจปล่อยค่ะฉันไม่เกี่ยวเลยนะคะคุณมาคุยกันได้นะคะคุณ
เราคุยกันได้เจ๊บิว
เกือบไปแล้ว